เบ๊นเอ้ย เรื่องบอลน่ะเบ๊นอย่าไปเล่นเลยอาม่าเห็นกะหน้ากะตามาแล้วคนเขาเล่นไปเยอะชิบหายไปเยอะเจ๊งไปเยอะแล้ว
โหมากมัน
ขายบ้านขายเมือง
บางทีเล่นแค่พอกระสายแบบว่าให้กระชุ่มกระชวยเข้าใจป่ะให้แก้เบื่อ
เออ
มันไม่ได้ไปเล่นอะไรขนาดนั้นเนี่ยก็อยาก
อย่าเล่นเลยขอร้อง วันนี้น่ะใครเตะกับใครอ่ะ
เยอรมันกับฝรั่งเศสมาก
เยอรมันกับฝรั่งเศส
รู้ว่าไอ้นี่วันนี้เยอรมันต่อปอไงราคาดีด้วย
อย่างนี้ก็เอา เยอรมันสัก5,000เลย
เอ้าแล้วเมื่อกี้บอกอย่าเล่นตกลงเอาอยู่ข้างไหนตกลงอยู่
เอา สุดท้ายแล้วก็ต้อง สู้
<laughs> เอาซะหน่อย
เอาซะหน่อย
ตกลงเยอรมันต่อปอนะ
สัก5,000
ได้ไม่เต็มนะพอได้ 5,000ไม่ได้4,000
ใช่ ใช่
เยอรมันก็เยอรมันนะแม่งเสียน้ำด้วย
เอาสัก5,000
อะไรวะเมื่อกี้บอกอย่าเล่นตกลงเล่นเท่าไหร่นะ
อันนี้หน่อย
อ่ะ
เอาถมไปเลย
ชิบหายเมื่อกี้บอกบ้านจะหมดแล้ว